แซ่บบ่
แซ่บ
เอาให้เขาสิแซ่บอีหลีมาเด้อ บรรยากาศดีอีหลีฝนจะตกบ่ อะไร ผู้สาวเฮ็ดหยังเลยกินนี่
มื้อนี้สิผัดอ่ยน
โอ้เอาเอียนมาใส่ล่ะ
ซื้อเอา
ซื้อเอา
โดย
โอ้คือว่าเจ้าใส่ถึกตอนถึกหลีแม่นบ่ซะ โอ้มื้อนี้ แซ่บอีหลีโอ้ เอียนตัวใหญ่เนาะพอดีกินเนาะ
แม่น
เฮ็ดอันใดกินมื้อนี้
สิผัดมื้อนี้
สิผัดบ่
โดย
โอ้ โอ้สาวสิผัดเอียนตัวแซ่บดีเนาะ
แม่น
คักๆๆไปพาเฮ็ดอายกินแหน่ หัวแล้วมันลงน้องเลยไก่น้อย
มันบ่กัดบ่
งามทำไมเนี่ย งาม
<laughs>
เกลือกันเกลือเอาเกลือใส่ไปก่อน
ป้าป่า
ป้าสิแม่
โอ้
กินบ่
กิน
ฮะ
กิน
ทำความสะอาดข้างในนั่นกินดิบบ่
อืม
ลองบ้างฮะ
อืม
ลองมากินดิบ
อืม
แซ่บๆได้มื้อนี้ใช่บ่ แซ่บเนาะคันบ่แซ่บอ่ะ ดมเบิ่ง
หอม
หอมบ่
หอม
โอ้ท่านเห็น ตัวใหญ่พอนะ ไปเลยก็ได้ โอ้ สาวสวย เพิ่นสิผัดเอี่ยน หอมๆเพิ่นว่า น้องสาวหลาคนงาม คนแขนคือหลาย คนแขนคือหลาย
<laughs> นี่มันเกิดอีก
แม่นบ่
แม่น
บ่ได้ปลูกติ
บ่
เฉพาะจังหนา กินเอียนเซยบ่คนงามนี่
กิน
โอ้
แซ่บตะวะ
อยู่นำอ้ายได้แล้วสิแม่น คนงาม โอ้ มื้อนี้แซ่บอี แม่นบ่ ຜັດໃສ່ຫຍັງຈັ່ງຊິແຊບ?
ຫຶ?
ຜັດໃສ່ຫຍັງຈັ່ງຊິແຊບ?
ດີ
ຫຶ? ຫຶ? ຍິ້ມແດ່ຕິ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດຍອດມື້ນີ້ ຄົນງານເຮັດເບິດເທົ່ານັ້ນແຫຼະຄວາມແຊບ. ໂອ້ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບັນເພິ່ນຊິ ແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຫອມອີ່ຫຼີ. ແຊບອີ່ຫຼີ. ສີສັນ. ໂອ້ ປາໂທ້ ຫອມຫວນຊວນແຊບ. ແຊບ ແຊບ. ມັນແຊບອີ່ຫຼີ ມັນແຊບ.
มันสิแบบนี้หอมดีเนาะ
แม่น
โอ้เป็นตาแซ่บเลย ให้ความได้กินมัน
ก็บ่เฮ็ดมันกวาง
หอมดีหอมดี สีสัน ได้เรื่องพี่น้องเนาะ ครับผม สีสันแซ่บเลย บรรยากาศเขาก็ลมหนาวเลยเนาะ
แม่น
โอ้
อยู่บ่
คนงามเลย เอ้าคือสิสุกเลย โอ้หอมอีหลี โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ น่าแซ่บอีหลี โอ้ โอ้เอา เพิ่นปรุงแล้วนี่ สาวสวยให้ได้กิน ใส่ปลาแดกนำบ่คักอีหลี
ใส่
หอมขนาดนั้นฮะ
ใส่หน่อยหนึ่ง
โอ้ น้ำตาลเด้
ใส่แล้ว
ใส่บ่
ใส่แล้ว
โอ้วิธีการใส่กันไป คักแล้วบาดนี้ น่าแซ่บอีหลี อืม หอมจ่วยๆเลยเนาะ โอ้
หอมบ่
แห้ง ฮะ
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
โอ้ คักแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคแล้ว แล้วก็ใส่ผักด้วยนะ โอ้ใส่ใบกะเพราพี่น้องเอ้ย ใบกะเพรา คักแล้วบาดนี้
ใบตองเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีบาดนี้
หาอีกจักหน่อยหนึ่ง
โอ้จะแซ่บอีหลี โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย ใบกะเพราเลยนี่ อันนี้หอมมั้ง
นั่นนะฮะ
อันนี้หอม
สิได้บ่
ฮะ
สิได้บ่
อันเลยคักเลยมาพี่น้องมา พี่น้องเอ้ย เอาสดกินเลยไหน เอ้ยมันไก่เจอแล้ว มาพี่น้องมา
กินนำกันเด้อ จะกินก่อน
เอาเบิ้ง ระวังกลางข้าข้อเลย มาเด้อมาเด้อ แซ่บอีหลีบ่นี่ อืม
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 แซ่บบ่ บ่แพ้
สุดยอด
กินซะเขา
แซ่บเลย เอาเด้คำใหญ่
นี่
แบบอยู่หาเลยจะเห็น
แม่นบ่
อืม อืม เขาจับเลย อืม ต้องให้นั่งก่อน โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เห็นตายบ่บาน เห็นบ่เออ โอ้เฮ็ดแซ่บดีเนาะ โอ้ อืม อืม อืมกลางนี่ จกเขาให้นี่ เออ ตำรวจจ้ะฮะ อืม อืม เป็นไง
แซ่บ
แซ่บบ่
นั่งกินกับเจ้าแฮ่งแซ่บ
แม่นบ่
แม่น
ห่วย ข่อยเลยแซ่บไม่เยอะเจ้า เกี่ยวคนงามนี่
อืม
คำใหญ่รถ เคยกินจักเทื่อแล้วนี่ บ่
กลางน้ำอีก
เอ๊ะแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
โอ้ โอ้มีแนวแก่ข้าวเนาะ
แม่น
อืม มีอยู่น้ำแก่ควาย อืม อืม สู้รถน้ำมันฮะ อืม นัวอันนี้แซ่บดีเลย
เอาบ่เขา
อืม อืม <coughs> เสียแล้วเสียแล้ว เอาโลดต่อยใหญ่เนี่ยลองมึง หางมันเนี่ยมันมัน ลองมึงหา ลองกากมันเลย แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
เป็นไร
มันแซ่บ
นี่น้ำมันสดนี่
หอมเนาะ
หอมเลย แล้วเขาต้องมาดิ แซ่บเลยจะปั่นเขาให้กิน แล้วแรงเลยนั่นนี่
โต
อืม
คือกันนั่นน่ะ
บ่ นัวป่ะ
นัว แซ่บหอม มัน
จะได้
แซ่บ
สดรสหนามันนี่ นี่ตอนนี้ใหญ่นี่ นี่ อืม
มันตอนยังไง
อ่าเบิ่งลองเบิ่ง
อืม
ก็จะได้หอม
หอม
นัว อืม อืม กลางนี่คนแถวเดียวจะกินได้
มันมาบ่
หืม
มันเป็นจั่งใด
เออมันน้ำมันอะไร มันอะไร น้ำก็จะบาด โอ้คักขนาด มันถือกับข้าวเจ้ามันคักเลย
แม่น
เนาะ โอ้บ่ได้หุงข้าวพี่น้องเอ้ย
สดกับข้าวเจ้า
บ่ได้
แซ่บ
บ่ได้หุงข้าว ลืม เขาว่ากับหุงไว้เดี๋ยวนี้
หอมใบกะเพราบ่
หืม
มันหอมใบกะเพรา
เอาแนวมา แนวมันได้ไปกับข้าวเนี่ย แก้มแห้งแสบไหมเนี่ย แก้มเรา อืม บ่เข้าเนาะ
แม่น
เฮ็ดถูกสูตรเฮ็ดถูกสูตร
เจ้าได้บอก
บ่เข้า สบายจะเฮ็ดกินอยู่เฮือนบ้านนี่
เนาะ
นี่
เฮ็ดเป็นแล้วเด้อบัดนี้
เป็นบ่
เป็นแล้ว
อืม ตัวใหญ่จริง จ้ะ ผู้ที่เฮ็ดนัวเลยจะเฮ็ดนี่ นัวทั้งแซ่บ แม่กินจะขอไหม
ข้อยสิจกข้าวให้
อืม
อือใส่ข้าว
อืมแบบใจ โอ้หักหลายเลย อืม คำใหญ่หรอ เวลาผู้หญิงเขาบ่กินละเอียดนี่
แม่นบ่
แล้วแต่ บางคนเขาบ่กินเขาบ่ค่อยสู่กินนะผู้หญิง บ่เห็น กับอันนั้นกับอึ่ง
อึ่งแฮ่งแซ่บอะซั่วอึ่ง
อืม บางคนบ่กล้ากิน อืม เดี๋ยวปัวได้ซั่นเนี่ย โอ้กินกับคนงามนี่แซ่บเว้ย อืมตามสิลูก มา อืม หามเนี่ยแซ่บๆ มานี่มากล่องขนมเด้อ ใกล้จะแล้ว แซ่บบ่
แซ่บ
เอาให้เขาชิ แซ่บอีหลีมาเด้อ บรรยากาศดีอีหลี ฝนจะตกบ่
แม่นละ มันบ่แดด มันหัว
ตกอาบน้ำเลย กินตากฝนเลย อืม กินแต่เขาด้วยจ้ะ เชื่อท้องห้องบ่ได้นะ ใช่ปะ
แซ่บสุดๆ
นะ บ่อย แซ่บไม่เห็นเนาะ ถือใจพวกหลักแก้มนั่นน่ะ
แม่นบ่ ก็มักที่มันหอม
เอาบ่กลาง
อืม
เอามาน่ะ เดี๋ยว ส่วนกำหนามันเหล่านั้น อืม แซ่บ ไม่จำใหญ่ไหม ครั้งแรกเนาะจะกินเนาะ
แม่น
บอกกล้าไปเลยเนาะ เห็นแล้ว บ่เคยกิน ไม่เคยกินกับสิกา
ครั้งแรกยังกินได้ซ้ำ
แม่นบ่
อืม มันก็แซ่บดี
นี่ได้จะกินได้ทุกอย่าง ถึงสิกินบ่หลายก็ยังว่ากินได้ บางคนเขาบ่กินเด้
อืม
ดีได้ มันก็ เป็นจังได เอ้ามัน กลางมัน ใส่กับอันน่ะข้าวหยังข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า แฮ่งแซ่บ
เพื่อพิสูจน์เนาะมีข้าวเจ้าเนาะ
ข้าวเหนียวก็แซ่บคือกัน
จามใส่คลุกเข้าเลยก็ สดเนาะโอ้
แม่น
เรื่อง ก็จะกินกัน เออกลาง
อืม
กลางมันแหลมเด้อกลางมัน เอ้าโกโก้กลางมัน เอากิโลมัน แซ่บ